สวัสดีครับวันนี้ เรามา ทำคลิปนะครับเพิ่ม แล้วก็วันนี้มีเป็นวันหยุดนะครับเรามาทำ ก้อยเนื้อ นะครับก้อยเนื้อ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็คือมีผักนะครับผักแล้วก็เนื้อวัวนี่ซื้อมาจากตลาด นะครับเนื้อวัวสดๆแล้วก็นี่ซอยจุนะครับมีซอยจุด้วย แกมกับผัก มะระ ผักชีนะครับยอดมะกอก ลูกโดดกระเทียม อันนี้คือน้ำจิ้มซอยจุเรานะครับ เราจะเริ่มปรุงกันเลยนะครับ โดยแม่ครัว จ้างมาจากอุดร นะครับ ปรุงใหม่ อันนี้เลยคือเราปรุงตามใจชอบนะครับ ทำกิน ใส่ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว
ตามชอบ
หอมๆใส่พอประมาณ
ใบผัก
ใบผักนี่มีผักชีต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อย นะครับ ผักชีใบเลื่อยลงไปเลย
พริก
ยืนบัง
พริกป่น
พริกป่นนะครับใส่ตามใจชอบครับชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด
น้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
อันนี้สูตรไม่ใส่เลือด
ใช่ไม่ใส่เลือดนะครับ คือเราไปซื้อมาเนี่ยเรา สามารถที่จะไม่เอาเลือดก็ได้นะครับบอกแม่ค้าเลย ไม่เอาเลือด นี่ วันนี้ครับวันหยุดหลานย่าพากิน
เรียบร้อย
นะครับนี่คือก้อยอันนี้คือเสร็จแล้ว ชิมนะไหม ไม่ครัว เดี๋ยวผมชิมให้ นี่ ก้อยเนื้อ สูตรอุดร ไม่ใส่เลือด แซ่บ อันนี้ซอยจุนะครับซอยจุ เนื้อ1 โลกินพอประมาณ นี่ หลานย่าพากิน เดี๋ยวให้หลานย่ามากินด้วย นี่ซอยจุครับซอยจุ
อันนี้เป็นไงจืด
พอดีพอดี ครับ แกงกับผักครับ ผักเราก็เก็บ หาข้างบ้าน เนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราทำคลิป วันหยุดนะครับมากิน ซอยจุกับก้อยนะครับก้อยนี่ ก้อยเนื้อนะครับ แกงกับผักครับยอด ผักชีนะครับต้นหอมแล้วก็ ยอดกระถิน นี่ยอดมะระขมอำลำนะครับแล้วก็ตามด้วยยอดมะกอกนะครับ แล้วก็นี่ครับซอยจุ ซอยจุน้ำจิ้ม ขมๆนะครับ มากินกันครับพี่น้อง มันหยุด มันเข้าพรรษาก็มีเนื้อกินนะครับ มากินกันเลยมา เนื้อหั่นเต๋านะครับ กินดิบร้านยาไม่กล้ากินเหมือนกันผม เดี๋ยว วันหลังให้เขาทำลาบหมูกินนะครับลาบซุป ไม่กล้ากินกัน ผมแบบนี้ เก็บมะหยวดอันนี้ครับมะหยวดมะกอก หยวดมะกอกมันก็ฝาดๆหวานๆ เข้ากันอยู่ มันนี่ได้ไปหนึ่งข้าวเหนียวมากินไหม เบี้ยหลายบวนบด นะลองก่อยดู เนื้อก็ ซื้อมาแต่ตลาดกระโทกครับ ต่อไปแถวอุดรก็มี ทางนั่นแหละ เขาขาเขา เคียงงัว ได้กินอยู่ แต่ถ้าในโคราชนี่คือตลาดสดนั่นแหละ มันอยู่ได้กิน เปลี่ยนยอดมะละ ยังขมไม่พอกินยอดมะละอีก ใส่ขม
ลอง
ขอบ ซอยจุ ขอโทษขออภัย คนไหนที่ไม่กินดิบนะครับเด้อ คันชอบก็หาซื้อกินอย่างนี้แหละ นานๆได้กิน แต่ปกติเองก็ซื้อกินตามร้านลาบนั่นแหละอันนี้ก็เลย ลองมาซื้อข้าวก็ทำกินดู ที่ต่างกันบ่จากตลาดครับไอ้กับร้านลาบครับเองทำ อย่างเองทำก็ ปรุงรสชาติเอาเอง ลองลูกโดดดู ลูกระเบิดสักสองลูกดู โอ้วะ
อืม
ขมบ่
เผ็ด หอมแห้ง
พวกลูกโดด ลองลูกโดดเลยเผ็ดเลยป่ะเนี่ย ร้านยาไม่เข้ากล่องเลยไหมวันนี้ เผ็ดป่ะนี่ไหม เจอลูกโดดเข้าไป วันนี้มาถ่ายก็ถ่ายในบ้านครับข้างนอกลมมันแรงได้แล้วก็ ฝูงบินมันหลาย กระเทียมก็มีแก้ว ไปกึดกึดกึดดีเนี่ย มันก็ไม่เหนียวปานใดดอก เทียมหาย ผักชี งามงาม ของแม่ แม่ค้า <laughs> มันปลูกเองมันไม่ค่อยขึ้นนะ ซอยจุ เมื่อกี้พี่เฟิร์สชิมบอกขมเหมือนกัน เอ๊ะ ดีมันก็ขมนะแต่ดีหวานกับงัวป่วยแหละ ไปลองหยอดมะระดูนะ มะระนี่ แม่แกปลูกอยู่ริมรั้วเลย งามจัง มีดอกกระถินป่ะ ดอกกระถินก็งามๆครับ คุยกินได้รวดละ
เฮ้ยเลย
โดดจะเม็ดนะเม็ดหน่อยเพชรที่หมาย โอ้ รวยแบบนี้ ผักสดๆก็กรอบเลยครับยอดกระถิน กินก่อน หาริมรั้วบ้านเองนี่แหละ ง่ายๆกินง่ายๆ ผักตลาดก็งามอยู่แต่ก็ยำ สารพิษเนาะอันนี้ผักความสารพิษเลยเด้นี่ ซื้อมาได้บ่ได้เอาตับมาดอก
ตับเขาลืมซอย
ตับลืมซอยโอ้แม่ครัวเนาะ ลืมซอยตับใส่ เอาตับมา บางคนชอบก็ใส่นะครับตับ บางคนไม่ชอบก็ ซอยจุกินก็ได้ แม่บ้านลืมเอาตับใส่ไหม กระเทียมหอมจริงๆนี่ผักกาดอันนี้อยากปลูกแต่ว่าต้นยังน้อยอยู่เลย ปลูกเอง อันนี้ ปูเป็นคนปลูก งามเป็นผักบางบ้าน กำลังลงหอมไหม ต้นหอม
เอาตับใส่ให้
แม่บ้านเอาตับมาให้มัน ลืมตับผมเนี่ยโอ้ พี่น้องตับ
ใส่นี่เลย
ใส่รส ขออภัยพี่น้อง คนนี้ไม่ชอบกินดิบเลยครับเด้อขออภัย ในบ้านลืมใส่ตับเนี่ยโอ้ตายตาย คุยเอารถโอ้ ใส่ตอมคือบ่ คือบ่คือนะ พี่น้อง วาย นานๆกินก็แซ่บเนาะ ดูอะ ตับเลยนี่ มันเป็นวิถีอีสานบ้านเรานะ รักผู้ใหญ่พากินกันมาตั้งแต่เด็กหน่อยมันก็
ลองตับ
ลองดู
หวาน
แซ่บ
เผ็ดลูกโดด
ลองกินลูกโดดดู เผ็ดบ่ ลูกโดดสดๆครับเก็บมาจากต้นเลย
ตอนใหญ่แท้
ตัวใหญ่มันก็ใหญ่แล้วเนาะ พอดีแล้วเนี่ย ฟินฟิน หอมจังเลยด้วย กระเทียมกระเทียม
เข้ากันจ้ะนี่กินกับกระเทียม
ซอยจุเนื้อนุ่มๆ ผักชีสุราษฎร์ ต้นงามๆ โอ้ย หัวจะมีด้วยนะ
ว่า ผัก
โอ้ยผักกาดเขียวมัน กาดที่เดี๋ยวประกาศแล้วนะ
กวางตุ้งน้อย
กวางตุ้งน้อย กวางตุ้งแนวน้อยนะ ยังไม่ใหญ่หรอก นี่ละ <coughs> ยอดใหญ่ๆ มะระก็มีแต่ยอดยังไม่มีหน่วยมัน มีต่างๆแบบยังมีเข้ามาไหม น่ะแม่ก้อยไม่พอมาจิ้มจุอีกเอ้า กูจะกินบ่หมดดอกพี่น้องเลย หลายคัก
อิ่มแล้ว
สองคน
ไม่ถึงโลนะเนี่ย
100กว่าบาท อยู่มาก มีหมดดอกอย่างนั้นเดี๋ยวให้ร้านยามาจัดการต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ ทำนี้ก่อนเนาะ พอคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า โอ้ยเกี่ยวยังบ่เหลือพูดเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวอะไรมาให้กินให้ดู เนาะ คอมเมนต์มาเลยนะอยากให้ร้านยากินอะไร นะครับ กินสุกกินดิบกินได้หมดแหละนะ แต่ก็ว่าให้มันเป็นแนวกินเนาะ <laughs> อย่างอื่นบ่กินเราเด้อกินแต่เนื้องัวนี่แหละ ชอบกดไลค์กดแชร์เลยครับกดติดตามนะครับกดติดตามเลย นะครับเดี๋ยวร้านยาที่ ทำคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ